สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผมเช่นเดิม คนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง ตอนนี้เราอยู่ใน mod Among Us กันนะครับ คือ Among Us ตัว demo ของ วี สี่ ใครอยากเล่นก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย เอาล่ะ ซึ่งก็มีอยู่สามวิซึ่งตัว demo ออกไปเลย ไปแบบไม่พูดตั้งตัว แม่งอีแบตเว้นยุด อืม เอาล่ะมาแล้วตัว Among Us สีเหลือง เฮ้ย แบตเวนมึงหยุดสิ ออกออก ซึ่งเพลงนี้ก็ค่อนข้างจะพอใช้ได้นะ เป็นมึงจะโชว์นิ้วทำไม ว้าว ท่อนอมงกุฎมาด้วย สุดยอดเลย mod Among Us มึงต้องมีทุก mod เลยใช่ไหมเนี่ย ท่อนอมงกุฎเนี่ย ไม่รู้ว่าพวกคุณคิดเหมือนผมไหม คือท่อนเสียงพูดกับโน้ตมันดูไม่ มันไม่ตรงกันน่ะ ผมไม่รู้คิดเองปะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วย กูว่าคลิปนี้กูต้องตัดนานแน่เลย ว้าว รูปกระสุนปืนคือห้ามกดนะครับ อืม แค่นั้น คือกดก็เลือดบอลปกติแต่ อืม ผมจะไม่กดนะ อืม ทำไมมันมาเป็นชุดเออผม ตกใจมันมาแบบนี้เลย วัดแต่มึงหยุดแบบนี้เลยด่ะ
Three, two, one, go.
ใครเห็นมือนั่นมั่ง คุณน่าจะรู้กันดีว่านั่นมือใคร ที่ไม่รู้ว่าคงไม่ได้เล่น mod Imposter วี สาม แน่ ใครที่ไม่รู้อ่ะ ว้าวดูศพสีเหลืองข้างหลังนั่นสิกับลูกสีเหลืองที่น่าสงสารแต่กูจะถีบ อืมกระสุนปืนกูเผลอกดไปแล้วตัวหนึ่งมิสหกเลยเฮ้ เฮ้อะไรวะน่ะ วัดเตินกระสุนปืนมันจะเยอะไปใส่ ฟาก
Three, two, one.
ไอ้เหี้ยกูเชื่อแล้วว่าตัวเดโมมึงดูความยาวเพลงอะสิเฮ้ย เออเพลงตัวนี้ก็เพราะดีนะ
เมื่อแฟนคลับอยากเป็นแฟนกลับ อย่าดูแล